ถ้าเป็นพวงเดียว
ครับตอนนี้เราก็มีคนมาขึ้นต้นลองกองนะครับวันนี้วันที่ 7 กันยายน 2563 นะครับ ต้นลองกองต้นนี้ก็กำลังสุกน่ากินพอดี
ลองความนี้กี่ปีแล้วคุณเจ้าของ
ต้นลองกองนี้ก็ประมาณ10 ปี
ถามเจ้าของรายการว่าต้นนี้ใช้เวลาปลูกกี่
20 ปีแล้วค่ะ
20 ปีแล้วนะครับ
ปีมันถึงจะได้ผลผลิต
20 ปีแล้ว
มันนี่
ลูกดกนะครับ
แต่ว่ามดยังหูเสียแล้วพี่น้องเออ
มันจะในต้นลองกองก็จะมีมด คนปีนบอกมีมด
แล้วก็ทำการตัดนะ
เรื่องเก่งได้ไหม
เอาที่แก้มือก่อน
คนปีนไม่รู้ว่านุ่งกกนหรือเปล่า
เออคุณได้เอ็กไหม <laughs> ชูม <laughs> ชูมจังแล้ว
เอาอย่าเจ้า
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ได้เลย
วิธีการตัด
เห็นแต่ตีน ไม่เห็นหน้าเลย
ไม่น่าเลย
เอาหน้ามาโผล่หน่อยตา
ดูต่างโน้
อ๋อเดี๋ยวแหวกให้เลยหน้าอีกหนึ่งหน้าล่างไม่เอาเอาหน้าบน
อะไร แต่ว่าแสงมันเข้าอีกมองไม่ค่อยชัด
ดูต่างโน้เลย โอม
วันนี้ก็เวลาจะเที่ยงแล้วมันแสงมันส่อง
อันนี้ได้ผลผลิตออกมาแล้ว
ไหน
อันเดปันเด
อ๋อ
จูม
ไหน
แล้วก็ เงาไปแล้วจุ่ม
เอานี่โยงลงมา
ขั้นตอน ย้อนลงไป
โยนลงมาเอาใจถัง
แล้วก็ซูมครับซูม เทแล้วพี่น้องอย่าแชแรงมดขอบ
ข้างล่างก็คอยรับ เอาขึ้นไปตัดใหม่ต้องใช้มีดกรีดยางตัดนะครับเนี่ยจ้อมันแข็ง
มันเป็นอุปกรณ์เสริม
ในการตัด
ที่ใช้ได้หลายงานมากเลย
ไม้กรีดยางที่ไม่ใช้แล้วที่มันไม่มีคมอีกด้านหนึ่งหักไปแล้วก็เอามาทำเป็นมีดครัว เอามีดคมๆ เอามีดคมๆมาเลยนะ สังหารหมู่ นี่มาสังหารลูกลองกอง
หลุนครับหลุน
โอ้ต้องกวาดก่อนเลย
แลชุกไม่เห็นท่านผู้ถ่ายวิดีโอ ไม่รู้ชุกมันอยู่ตรงไหน
ช่อมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อบ้านเราเรียกชุกกับบ้านท่านเรียกช่อ ภาษากลางชักเปรียนี่ว่า
อีกช่อหนึ่งช่ออันนี้ช่อไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็
มันก็หวานแก้นได้แล้ว
อร่อย กรอบแห้งอร่อยนะครับต้นฉบับ เป็น original เลยนะ
ลองกองใต้เตะเตะ
original เลยนะเนี่ยเป็น ดั้งเดิมที่นี่มีตอนลงคองที่ อร่อยที่สุด เมื่อ 30 ปีที่แล้ว
พอดีมันแลไม่เห็นใบมังคุดมันบังอยู่
กิโลละ 15 บาท ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีเท่าไหร่ ขนาดว่าเมื่อ 30 ปีแล้วก็ยังมีราคาขนาดนี้นะครับ
ว่าชุดนี้เราตัดให้แมท เพราะว่าถ้าไว้นี่หน้าว่า
ขนาดนั้น
หวานละ
หนาวแมท แล้ว มันแต่งถึงมันก็หลุดเลย
ฟังบรรยายจาก คนปีนด้วยนะคนเก็บ
อันนี้มือสมัครเล่นนะ
ได้มาจากราก
ป้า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 
ต้นลองกองเนี่ยจะมีมดดำๆอยู่ประจำจะมีมด
จะ ลงก่อนแต่ว่ามัน
คอยเดินคอยนั่นอยู่กับต้นลองกองอะครับเป็นมดดำ
เราสู้มันไม่ไหวเราลงก่อนเราถอยไปตั้งหลัก
แต่มันกัดไม่แรงมันก็ต้นมันก็มดแดงนี่กัดไม่แรง
นี่นี่ดิ มีตุ่มบางคนก็ได้
ไม่ได้เลยคอยอยู่ข้างล่างหรอก
โบก็เลยก็ได้ได้ไง
คนปีนลงมาแล้วครับลงมาแล้ว โอเค
ปรากฏว่าช่างสมัครเล่น
พอแล้วเหรอ
ตอนนี้มดแย่งต้องเล่นลง